SARAYOOT PAPHU รหัสนิสิต 67365652 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Homework 3 ข้อที่ 5 นะครับ อย่างแรกเลยเราก็จะเอานำพิกัดข้อมูล x y ที่โจทย์ให้มา 5 จุดไปพอดกราฟกันเลยนะครับ ก็เอา 5 จุดนี้ไปพอดกราฟกันเลยนะครับ เราจะไปพอดใน Excel นะครับ ก็เอาข้อมูล 5 จุดที่ได้มาใส่นี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มพอดกราฟกันเลยครับ เฮ้ยผิดพลาดเล็กน้อยครับ แล้วก็พอดกราฟเลยนะครับ แล้วกด trend line นะครับ ก็จากโจทย์เราเป็นลอการิทึมนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นลอการิทึม แล้วก็ให้กราฟมันแสดงค่าสมการแล้วก็ค่า r square นะครับ นี่เราก็ได้ไอ้ค่าฟังก์ชันกับ r square แล้วนะครับ แล้วก็ไปเติมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ r square นะครับ แล้วต่อไปเราจะไปหา SSE กันนะครับ ก็จากสูตรนี้ r กำลังสองเท่ากับ 1ลบ SSE ส่วนด้วย SST นะครับ จากกราฟไอ้นี่ก็คือ y bar นะครับ แล้วก็ y ลบ y bar แล้วก็นี่คือกำลังสองของมันนะครับ ไอ้ค่า SST ก็คือเป็นค่าผลรวมของไอ้ y ลบ y bar กำลังสองนะครับ แล้วก็จะได้ค่ามาเป็น 4.48 นะครับ และต่อไปก็ เอามาแทนสมการตามนี้เลยนะครับ ก็จะได้ค่าเป็น 3.349 นะครับ และต่อไปเราก็จะไปหาไอ้ค่าที่เหลือจาก ChatGPT นะครับ ซึ่งผมได้หาไปแล้วก็คือคัดลอกโจทย์มาใส่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ ChatGPT หาไอ้สิ่งที่เราต้องการให้นะครับ ก็จะได้ค่าของไอ้ตรงนี้มาแล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ในโจทย์เลยนะครับ แล้วก็ไปตอบเลยนะครับ ตรงนี้ปึ๊บก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ตามนี้แล้วก็ตรวจสอบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ